โอ้โห แรงจัดนะฮะ สวัสดีครับผมเอนะครับวันนี้ก็จะมาสอนเดินสายไฟใหม่นะครับ เพื่อให้ใช้กับถ่าน สามจุดเจ็ด สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับนี่นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับสองก้อนเลยนะครับ ทำไมถึงต้องเดินสายไฟใหม่นะครับเพราะว่า ถ้าเรายัดเต้าถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์นี้สองก้อนลงไปนะครับมันจะกลายเป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะทำให้แผงวงจรของเราไหม้ได้เลยนะครับพังเสียหายแน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนเดินสายไฟใหม่นะครับเพื่อให้ใช้กับถ่าน สามจุดเจ็ด ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู แบบ การต่อกันก่อนนะครับมันจะต่อได้อยู่สองแบบนะครับเดี๋ยวมาดูแบบที่หนึ่งกันก่อนนะครับ นี่ครับแบบที่หนึ่งนี่ก็คือถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์สองก้อนนะครับ นี่ก็คือการเดินสายไฟเอาบวกกับบวกนะครับ มารวมกันแล้วก็ต่อออกไปเข้าที่แผงวงจรนะครับขั้วบวก อันนี้ก็คือลบกับลบนะครับต่อสายไฟมารวมกันนะครับแล้วก็เดินไปที่แผงวงจรที่ขั้วลบนะครับ แบบนี้ก็คือการต่อแบบขนานนะครับเอาบวกกับบวกมารวมกันนะครับลบกับลบมารวมกันนะครับ แต่ว่ากระแสไฟที่ออกไปนะครับ แทนที่ สามจุดเจ็ด บวกกับ สามจุดเจ็ด จะได้เป็น เจ็ดจุดสี่ นะครับแต่ไม่ใช่นะครับการต่อแบบนี้โวลต์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ โวลต์จะเท่าเดิมครับโวลต์จะแค่ สามจุดเจ็ด เท่าเดิมครับถึงจะเอาถ่านมารวมกันแล้วนะครับการต่อแบบนี้จะได้ สามจุดเจ็ด เท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแผงวงจรเลยไม่ไหม้นะครับ การต่อแบบนี้นะครับ มันเดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองกันบ้างนะครับ นี่คือแบบที่สองนะครับคือการต่อแบบอนุกรมนะครับ อนุกรมก็คือ การต่อแบบนี้ครับเอาขั้วบวกของถ่านนะครับกับขั้วลบของถ่านนะครับเอามาชนกันนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นต่อสายไฟจากบวกลงมาเข้าแผงวงจรนะครับ อันนี้ก็ต่อจากสายไฟลบเข้ามาเข้าแผงวงจรนะครับ แบบนี้คือการต่อแบบอนุกรมนะครับคือเอาบวกกับลบมาชนกันนะครับ คือการต่อแบบอนุกรมนะครับก็จะได้ โวลต์เนี่ยมันก็จะบวกกันนะครับ สามจุดเจ็ด บวกกับ สามจุดเจ็ด ก็จะได้เป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ อันเนี้ยโวลต์เพิ่มแน่นอนนะครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับการต่อแบบอนุกรม นะครับ เดี๋ยวแบบที่สองนี้นะครับผมจะ มาทำคลิปสอนต่อเดินสายไฟในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันแบบขนานก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ก็ รถเดิมๆนะครับ ผมได้บัตรจีเอาแผงวงจรออกไปก่อนแล้วนะครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับทำตามได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็บัตรจีแผงวงจรออกออกไปให้หมดเลยครับ เดี๋ยวเราต้องเดินสายไฟใหม่หมดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมจำไว้ด้วยนะครับ อันไหนมันเดินหน้าถอยหลังนะครับ สายไฟนะครับ แยกไว้ดีๆครับ แยกไว้ดีๆนะครับ อันไหนขั้วแบตขั้วบวกขั้วลบนะครับ มาเริ่มขั้นตอนแรกกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็บัดจีสายไฟออกให้หมดทุกส่วนเลยนะครับ สวิตช์ปิดเปิดนี่ก็ไม่ต้องใช้นะครับ บัดจีทิ้งไปเลยนะครับ มันดักกระแสไฟนะครับ ทำให้รถเราไม่แรงนะครับ
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seeds as I spread, with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
How's it supposed to Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I
มอเตอร์เลี้ยวถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังมันติดไหมนะครับ นี่นะครับ ถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สองก้อน ใส่ตามปกติได้เลยครับ เลยนะครับ ใส่เหมือนเดิมเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับ ตัวนี้เป็นแผงของรถกระป๋องเขียวนะครับ ครับ โอเคครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต่อถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมอเตอร์หลังกันบ้างครับ กดเดินหน้า โอเคครับ กดเดินหน้าถูกต้องนะครับ ถอยหลังก็ไม่ติดปกตินะครับ เพราะว่าเราต่อเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ กดเดินหน้าถูกต้องนะครับ ถ้าเรากดเดินหน้าแล้วมันดันหมุนถอยหลังนะครับ ให้สลับสองสายนี้นะครับ หรือไม่ถ้ากดเดินหน้าไม่ติดแต่กดถอยหลังมันติดนะครับ ให้สลับสายตรงนี้นะครับ สลับสายตรงมอเตอร์ที่มันเหลือมาสายหนึ่งครับ สลับไปสลับกับตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมต่อถูกเรียบร้อยนะครับ ผมจะตัดสายนี้ออกไปเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการต่อเดินสายไฟนะครับ แบบใช้ถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์ สองก้อนนะครับ แบบนี้เรียกว่าการต่อแบบขนานนะครับ จะได้กระแสไฟที่ออกมา สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ถ่านจะไม่บวกกันนะครับ ทำให้แผงวงจรของเราไม่เสียหายนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปลองวิ่งดูกันข้างนอกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นล้อหน้าโรลเลอร์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นมอเตอร์โมนะครับ เป็นห้องเครื่องใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวมาลองวิ่งกันว่าจะวิ่งดีขนาดไหนนะครับ โอเคครับ
Yeah.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงที่ประจำของเราแล้วนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ล้อโรลเลอร์นะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์โมนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนล้อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองวิ่งดูนะครับ นี่นะครับ ถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สองก้อนนะครับ อันนี้กระแสไฟ สามจุดเจ็ด จะมาส่งที่มอเตอร์อยู่แค่ สามจุดเจ็ด นะครับ ไม่ใช่ เจ็ดจุดสี่ นะครับ การต่อแบบนี้นะครับ มอเตอร์โมยังรับไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาสอนต่อแบบให้กระแสไฟมา เจ็ดจุดสี่ โวลต์เลยนะครับ แต่มอเตอร์ต้องเปลี่ยนนะฮะ มอเตอร์ระเบิดแน่นอนนะครับ <laughs> รับกระแสไฟไม่ไหวนะครับ นี่ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ อีโวแดงนะครับ ยังรอครับ บอดี้โปรดเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวจะมาเจิมวันนี้แหละครับ ถลอกแน่นอนนะ โอเค ลองวิ่งดูกันนะครับ ออกตัวจะเป๋หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับ ดูดูเอานะฮะ โอ้ย ออกออกพุ่งมากเลยครับ มาเดี๋ยวลองลองดูใหม่นะฮะ <laughs> ออกเต็มไม่ได้เลยฮะ เป๋ฟรีนะฮะ กดเต็มไม่ได้ครับ ตูดปัดนะฮะล้อฟรีมากเลย <laughs> หน้าลอยเลยนะ โอ้แรงจัดนะฮะ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แรงมากๆเลยนะครับสำหรับ แปลงใส่ถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ก็เซ็ตรถไม่ดีด้วยนะครับ ออกตัวเป๋ออกปัดบ้างนะครับ ล้อมันฟรีหนักมากเลยนะครับ ถ่านมันแรงนะครับ ก็ยังเซ็ตรถไม่ดีนะครับ ก็ให้โฟกัสที่วิธีการต่อแล้วกันนะครับ วิธีการต่อสายไฟแบบใช้ถ่าน สามจุดเจ็ด นะครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ ลองไปต่อกันดูนะครับ ใครที่เล่นสเต็ปนี้นะครับ ลอง ลองได้เลยครับ แรงจริงนะครับ สเต็ปนี้นะครับ ถ่านมันแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใครสนใจถ่านนะครับ สนใจถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์ก็ติดต่อเฟซพี่โอมได้นะครับ พี่โอมมีขายนะครับ ถ่าน สามจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็รถกระป๋องเขียวกระป๋องเหลืองนะครับ มีหมดนะครับ ลองเข้าไปสอบถามดูนะครับ รับโมรับอะไรหมดนะครับ อุปกรณ์แต่งครบวงจรนะครับ ลองเข้าไปทักถามกันดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่อสอนต่อแบบ ถ่าน สามจุดเจ็ด นะครับ แต่ว่าไฟ กระแสไฟออกมาเป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์เลยนะครับ แรงกว่านี้แน่นอนนะครับ <laughs> แค่นี้ก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนหน้าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ